สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะครับ ก็คือเรื่องระบบต่างๆในร่างกายนะครับคำว่าระบบเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับว่าเออเป็นกลไกการทำงานใช่ไหมครับ ก็ในร่างกายเราเนี่ยในร่างกายเราก็จะมีระบบการทำงานหลายระบบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบผิวหนัง ระบบกล้ามเนื้อ ระบบโครงกระดูก ระบบประสาทอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าร่างกายเราเนี่ยมันก็ต้องมีระบบการทำงานนะครับ อย่างเช่นระบบประสาทเนี่ยก็เป็นไงควบคุมการทำงานของเอ่อทุกส่วนทุกอวัยวะในร่างกายเราเลย ระบบหายใจนี่ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นการเอ่อนำระบบที่นำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายนะครับนำคาร์บอนไดออกไซด์ออกนอกร่างกายนะครับเออก็ร่างกายเราก็ต้องมีระบบการทำงานเหล่านี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะทำงานสัมพันธ์กันนะครับ แต่วันนี้นะครับก็จะมาโฟกัสนี่ในเรื่องนี้นะครับ ระบบย่อยอาหารนะครับ ระบบย่อยอาหาร digestive system นะครับ ก็จะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครูก็แนะนำให้พวกเราเนี่ยดูไปพร้อมกับเอกสารประกอบการเรียนนะครับ ที่ครูแจกให้ไปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครทำไม่ทันก็มาทำไปพร้อมกับในนี้เลยนะครับ ครูก็จะพูดเฉลยไปด้วยเลยนะครับ อ่ะมาดูก่อน มาทำความเข้าใจกันก่อนว่าระบบย่อยอาหารเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับ เมื่อเรากินอาหารเข้าไปนะครับ ร่างกายเราเนี่ยก็จะต้องเอ่อทำกลไกเพื่อที่จะเป็นไง เปลี่ยนอาหารเนี่ยให้สามารถนำไปใช้เป็นพลังงาน หรือว่าไปใช้ในด้านอื่นๆได้นะครับ ก็จะเป็นระบบที่เอ่ออย่างที่บอกไปก็จะเป็นระบบการนำอาหารเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็เออทำยังไงนะครับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมว่าระบบย่อยอาหาร ย่อยยังไงนะครับ ย่อยยังไงแล้วก็ผ่านอะไรบ้าง เออ มีเอนไซม์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง เดี๋ยวก็จะมาได้มาเรียนกันนะครับ เป็นไงนักเรียนลองนึกภาพตาม เมื่ออาหารเข้าสู่ปากปุ๊บ เออ เกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างแรก หนึ่ง อ่า อาหารถูกเคี้ยวนะครับ สอง อาหารเป็นไง มัน เออ มันละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็มันพื้นที่ผิวเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็มันก็จะมีคลุกเคล้ากับน้ำลาย เออ อะไรเนี่ย เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อ่า มาดูความหมายของคำว่าการย่อยอาหารก่อนนะครับ digestion นะครับ digestion การย่อยอาหารหมายถึงการแปรสภาพสารอาหารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่นะครับ โมเลกุลขนาดใหญ่ เออ อาหารก้อนใหญ่ๆ ให้มีขนาดเล็กนะครับ ให้มีขนาดเล็ก แล้วก็ตรงนี้สำคัญ จนสามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์ของร่างกายได้นะครับ จนสามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์ของร่างกายได้ คือนะครับในการย่อยอาหารเนี่ยต้องย่อยนะครับจนมันสามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์ของร่างกายได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการที่นำเนี่ยอาหารเนี่ยไปใช้ประโยชน์นะครับ ให้เซลล์เนี่ยได้ไปใช้งานนะครับ ถ้าเกิดว่าย่อยจน ถ้าเกิดว่าย่อยแล้วแบบว่าเออร่างกายไม่สามารถดูดซึมได้เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าการย่อยนั้นเนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คือถ้าจะย่อยอาหารได้สมบูรณ์เนี่ยต้องเออเป็นไงหลักๆก็คือ ต้องสามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์ของร่างกายได้นะครับ หรือว่าร่างกายนำไปใช้ได้นั่นเองนะครับ การย่อยอาหารนะครับต่อไปนะครับ การย่อยอาหารเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ก็คือหนึ่ง การย่อยเชิงกลนะครับ การย่อยเชิงกลเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ เป็นการย่อยที่ไม่มีสารเคมีนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ คือมันจะเป็นการย่อยแบบแบบเพียวๆนะครับ อย่างเช่นเนี่ยการบดเคี้ยวของฟันนะครับ การบีบตัวของกล้ามเนื้อทางเดินอาหารนะครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็เป็นเหมือนแบบการย่อยบ้านๆนะครับ คือไม่ต้องมีอะไรที่มันวุ่นวาย ไม่ต้องมีสารเคมีเอออะไรมานะครับ ก็แค่บดเคี้ยวของฟันนะครับ ฟันก็ไปบดบดบดก็ทำให้อาหารเนี่ยมันเล็กลงนะครับ อันนี้นะครับ อย่างแบบอย่างที่สองก็คือการย่อยทางเคมีนะครับ หรือการย่อยเชิงเคมีนะครับ มันก็เป็นการย่อยที่นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ในที่นี้เรื่องระบบย่อยอาหาร การย่อยเชิงเคมี ตัวที่สำคัญนะครับ ที่จะมักจะนิยมพูดถึงก็คือเออน้ำย่อยนะครับ น้ำย่อยหรือเอนไซม์นะครับ การย่อยทางเคมีเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะต้องใช้เออเอนไซม์หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือน้ำย่อยนั่นเองนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อย่างที่อาทวนแป๊บหนึ่งอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ การจะเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นได้เนี่ย มันต้องเป็นไง การจะเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นได้ หนึ่ง ต้องมีสารใหม่นะครับ สอง ต้องอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเออไอการย่อยเนี่ยมันก็จะไปทำกับอาหารนะครับ อาหารก็จากจากสารอาหารชนิดหนึ่ง ก็กลายเป็นสารอาหารอีกชนิดหนึ่งนะครับ ไอสารอาหารชนิดที่เกิดขึ้นเนี่ยเออก็เปรียบได้ว่ามันก็เป็นสารใหม่ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ อืมอ่าถ้าดูในชีตนะครับ ดูในชีตก็มีตรงกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ เขาบอกว่าเอนไซม์เนี่ยมันเป็นสารประกอบประเภทโปรตีนนะครับ เป็นสารประกอบประเภทโปรตีน ที่ร่างกายสร้างขึ้นเพื่อทำหน้าที่อะไร เร่งอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ ก็คือเอนไซม์เนี่ยมันไปทำให้เออมันไปทำให้การย่อยเนี่ยสำเร็จขึ้นนะครับ ก็คือเอนไซม์ที่ใช้ย่อยสารอาหารเนี่ยเขาก็เรียกว่าน้ำย่อยนั่นเองที่ครูบอกไว้นะครับเออเอนไซม์ก็มีสมบัติช่วยในการเร่งปฏิกิริยานะครับเร่งปฏิกิริยาก็คือทำให้การย่อยนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับอ่ะดูต่อไป โครงสร้างและการทำงานของระบบย่อยอาหารแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกคือหนึ่งส่วนทางเดินอาหารนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นส่วนที่อาหารเนี่ยผ่านเข้าไปโดยตรงนะครับ เออเป็นส่วนที่อาหารผ่านเข้าไปโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็สองส่วนอวัยวะอื่นๆที่ช่วยในการย่อยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เหมือนกับว่าเอออาหารไม่ได้ผ่านเข้าไปนะครับ แต่ว่าอาจจะส่งสารเคมีหรือว่าส่งอ่าเอนไซม์หรือว่าน้ำย่อยเนี่ยมาช่วยในการย่อยนะครับ เออสิ่งที่ครูเน้นนะครับ ส่วนทางเดินอาหารเนี่ยนักเรียนจะต้องจำได้หมดว่าเมื่ออาหารผ่านเข้าปากปุ๊บเนี่ยผ่านอะไรบ้างผ่านอะไรบ้างไปจนถึงทวารหนักต้องท่องให้ได้นะครับเนี่ยต้องท่องให้ได้เลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังท่องไม่ได้ลอง stop วิดีโอนี้ก่อนแล้วก็ลองท่องดูก่อนนะครับอ่ะประกอบไปด้วยหนึ่งอย่างที่เรารู้เมื่อกินอาหารเข้าไปอย่างแรกที่ต้องผ่านก็คือปากนะครับปากเออปากก็จะทำหน้าที่เคี้ยวอาหารนะครับ แล้วก็ผ่านคอหอยนะครับคอหอยคอหอยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับคอหอยเนี่ยก็จะเป็นทางผ่านของเอ่อทางผ่านของอาหารนะครับแต่ว่าคอหอยเนี่ยก็จะไม่ได้ย่อยไม่ได้ทำหน้าที่ย่อยเป็นเหมือนเป็นทางผ่านเฉยๆนะครับคอหอยก็จะมีต่อมที่สำคัญก็คือต่อมทอนซิลนะครับอยู่บริเวณคอหอยนะครับต่อมทอนซิลเนี่ยก็จะทำหน้าที่ดักจับเชื้อโรคนะครับผ่านลงไปก็เป็นนี่นะครับหลอดอาหารนะครับหลอดอาหารหลอดอาหารก็เป็นลักษณะท่อยาวๆที่อยู่ระหว่างคอหอยและกระเพาะอาหารนะครับผ่านหลอดอาหารลงไปก็เป็นกระเพาะอาหารนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญนะครับส่วนที่สำคัญนะครับกระเพาะอาหารส่วนที่สำคัญของระบบย่อยอาหารนะครับผ่านกระเพาะอาหารลงไปปุ๊บก็จะผ่านไปยังลำไส้เล็กนะครับลำไส้เล็กนี่ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันลำไส้เล็กปุ๊บเออออกไปยังลำไส้ใหญ่ปุ๊บแล้วก็ขับถ่ายออกทางทวารหนักนะครับอันนี้เดี๋ยวครูก็จะมาโฟกัสในแต่ละอย่างนะครับในแต่ละอวัยวะว่ามันสำคัญยังไงนะครับมันมีรายละเอียดยังไงนะครับอ่ามาดูอวัยวะแรกนะครับปากนะครับปากอ่าปาก mouth mouth นะครับปากหรือช่องปาก oral cavity นะครับเป็นอวัยวะแรกของระบบย่อยอาหารนะครับคือเมื่อเวลาเรากินอาหารเข้าไปเนี่ยส่วนแรกเลยที่เราอืมที่เราแบบสัมผัสกับอาหารเลยก็คือปากนะครับในปากก็จะมีฟันนะครับฟันฟันก็ทำหน้าที่อะไรบดเคี้ยวอาหารเอออันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่วยในการพูดด้วยนะครับนักเรียนลองพูดคำว่า for fun นะครับ for fun เออแล้วนักเรียนลองจินตนาการว่าถ้าตัวเองไม่มีฟันเนี่ยมันก็จะพูดได้แบบแปลกๆใช่ไหมก็จะเป็นแบบฮอฟันฮอฟันอะไรเงี้ยมันก็จะแบบพูดได้ไม่ชัดเจนนะครับลิ้นนะครับลิ้นนะครับฟัน teeth นะครับลิ้น tongue นะครับทำหน้าที่คลุกเคล้าอาหารกับน้ำลายนะครับคลุกเคล้าอาหารกับน้ำลาย เออเสริมให้นิดนึง อาหารที่ลิ้นคลุกเคล้ากับน้ำลายแล้วนะครับ คือคลุกเคล้าจนเป็นก้อนแล้วเนี่ย เขาเรียกก้อนนั้นว่าโบลัสนะครับ ตรงนี้จำให้ดีนะครับ อาจจะเป็นประเด็นที่ออกข้อสอบได้นะครับ โบลัสคือเป็นก้อนอาหารที่เกิดจาก ลิ้น เนี่ยคลุกเคล้าอาหารกับน้ำลายนะครับ แล้วลิ้นก็จะช่วยในการกลืนอาหารด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้รู้รสอาหาร เพราะว่าลิ้นเนี่ย เออมีต่อมรับรสนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูว่ามันมีต่อมรับรสอะไรบ้างนะครับ อ่ะมาดูฟันก่อนนะครับ ฟัน ฟันนะครับ ว่าฟันเนี่ยมันมีลักษณะอะไรยังไงบ้างนะครับ